ในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะมา ดูในส่วนของการจัดการคูปองหรือว่าส่วนลดนะครับ ก่อนอื่นครับให้เรามาที่ เมนูการตลาดนะครับ ที่ด้านซ้ายนี่นะครับ โอเค คลิกมาหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ให้เรากดมาที่คูปองครับ โอเค ทีนี้ก็จะ ได้หน้าต่างข้อมูลส่วนลดมานะครับ ครับทีนี้ก่อนอื่นเลยเรามาดูในส่วนของการเพิ่มก่อน ก็ให้เรามากดที่ปุ่มเพิ่มนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้หลังจากที่เรากดมาแล้วครับ ก็จะ ได้หน้าต่างเพิ่มส่วนลดมานะครับ ก็ให้เราเลือก กรอกข้อมูลไปตามนี้ได้เลยครับ ผมเลือกพื้นที่เป็น 11 โอเคครับ ทีนี้ ตัวไหนครับที่มีดอกจันสีแดงนะครับ เราจำเป็นต้องระบุนะครับ ขอใส่รายละเอียดไป รายละเอียด แล้วก็เลือกวันเริ่มต้นกับวันหมดอายุของตัวส่วนลดนะครับ แล้วก็มีเรื่องเวลาเลือกเวลาเป็น ตอนนี้ ก็ให้สิ้นสุดที่ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ แล้วก็เลือกประเภทคูปองครับ ผม ขอเลือกเป็นส่วนลดครั้งแรก แล้วก็เราสามารถระบุจำนวนคูปองได้ครับ ถ้าเกิดเราไม่ระบุก็จะใช้ได้เรื่อยๆครับผม ขอไม่ระบุแล้วกันนะครับ แล้วก็มี มูลค่าส่วนลดครับ ตั้งเป็น ลูกค้าใช้คูปองซ้ำ ผมเลือกประเภทก่อนครับว่าส่วนลดนี้เป็นส่วนลดประเภทไหน เป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นระบุตามราคาที่ระบุ ผมเลือกเป็นตามราคาที่ระบุนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ ก็จะถามว่า เราจะให้ลูกค้าครับใช้คูปองซ้ำได้หรือไม่ครับ ผมขอตั้งเป็น ได้แล้วกันนะครับ ก็สถานะเป็นเปิดใช้งานไปก่อนนะครับ โอเคนี้เราสามารถเลือก ได้ครับว่าจะ เป็นประเภทไหนครับ ร้านค้าอะไรอย่างนี้ครับ ก็เลือกใช้อัตโนมัติได้ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของ การเลือกร้านค้าครับ เราสามารถระบุ ร้านค้าไปได้ครับ ซึ่งผมขอตั้งเป็นทุกร้านแล้วกันนะครับ โอเค ครับ ทีนี้เราก็กดบันทึกได้เลยครับ โอเค กดแล้วทีนี้ก็จะเห็นว่ามีเจ้าตัว ส่วนลดหรือว่าคูปองที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้ จำนวนคูปองไม่จำกัด เพราะเราไม่ได้ระบุไว้ครับ แล้วก็ร้านที่ใช้เป็นทุกร้านเลยครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเปิดปิดใช้งานคูปองนี้ได้ครับ ตลอดเลยก็คือใช้ปุ่มตรงนี้ครับ เปิดใช้งาน ถ้ากดแล้วครับ ทีนี้ก็จะมี pop-up ขึ้นมาครับว่า เราต้องการที่จะเปลี่ยนสถานะหรือไม่ครับ แต่ผมไม่ต้องการเปลี่ยนนะครับ ถ้าเปลี่ยนมันก็จะทำการปิดการใช้งานเจ้าตัวคูปองนี้ไปครับ โอเคครับ ทีนี้ ถัดมาเราจะดูในส่วนของการแก้ไขนะครับ ก็ให้เรามาที่เจ้าตัวปุ่ม 3 จุดสีฟ้าตรงนี้ครับ คลิกเข้ามา ทีนี้ก็จะมีปุ่ม ที่ชื่อว่าแก้ไขครับผม แล้วก็กดที่แก้ไขได้เลยครับ โอเค ทีนี้ก็จะมา ในส่วนของหน้าการแก้ไขครับ ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้เลยครับ ขอเปลี่ยน ชื่อโค้ดแล้วกันนะครับ เติมเลขหนึ่งเข้าไป แล้วก็ กดบันทึกได้เลยครับ โอเค จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะครับ ครับ ทีนี้ถัดมาก็คือเราสามารถทำการลบคูปองหรือว่าส่วนลดตัวนี้ออกไปได้ครับ ก็คือเรากดที่เดิมนะครับ ที่ปุ่มตรงนี้ คลิกเข้ามา แล้วก็ กดที่ปุ่มลบครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ ลบได้ครับ โดยที่มี pop-up เด้งขึ้นมาครับ ให้เรา ยืนยันว่าเราต้องการลบข้อมูลหรือไม่ครับ ก็คือถ้าเป็นปุ่มสีฟ้า ก็คือเราต้องการลบครับ แต่ถ้าเป็นปุ่มสีแดงคือเราไม่ต้องการลบ ซึ่งผมต้องการลบก็เลยกดปุ่ม สีฟ้านี่ครับ โอเค กดแล้วครับ ทีนี้ตัวคูปองที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้ครับ ก็จะหายไปแล้วครับ